อยู่มาทางไหนอยู่มาทางไหน
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยกล้ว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 ยจะร้อนแล้ว <laughs> เอาแม่รับเอาแม่
เอานี่เก็บ
แม่ แม่ไปเก็บที่เดิมครับ เปิ่นเอาข้างไว้ตั้งตัวเจ้าของนะ
เอาครับรอกัน ครับรอสิ โอ้บอกครับ
เอ้ยนิ่ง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 เฮ้ยหยุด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  มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ
เอ้ย
เอา เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
เป็น
อะไรอยากตีของเนาะ
ของ
อยากตีของใช่ไหมวิ่ง ไปไหนไปไหนเนาะไปไหนเนาะ เก็บโต๊ะก่อนสังกะสีสังกะสี ขึ้นรถนะพ่ออ้วนแล้ว พ่ออ้วนจะไปไส พ่ออ้วนจะไปไส <laughs> พ่ออ้วนจะไปไสค่ะพ่ออ้วนให้ผมเป็นน้ำแน่ พ่ออ้วนเสียขยะไปทิ้งแมนบอยขยะไปทิ้งอยู่ป่านบอยผมไปเที่ยวป่าน้ำแน่ ให้ผมไปเที่ยวป่าด้วยครับ
ไปตัดหญ้าไปตัดหญ้า
เอาเอาเอา
เร็วเร็วเร็ว
โอ้พ่ออ้วนจะไปตัดหญ้าเร็ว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 ไปตัดหญ้ากับพ่ออ้วนเร็ว
ข้าได้กินอยู่นี่
ไปแบกเครื่องตัดหญ้าให้พ่ออ้วนด้วยเลยป่ะ
ไป ไม่ยิก ข้าได้กิน มา มา มามามา นี่ เดี๋ยว เอากล้วยไปให้แม่กินนะแม่กินได้ของแล้วโอ้ยเดี๋ยวพี่เฮี้ยงไหนโอ้ ดูเฮี้ยงไหน เดี๋ยว
ให้ไปปลุกสมมติไอ้พี่ดิวมึง <laughs> ไปปลุกพี่ดิวในห้องไป วิ่งจะไปปลุกครับแล้ววิ่งไปปลุกแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปได้ไหมนั่น
ติดใจ ไม่ใช่แค่เดียว
นี่ผมสิไปปลุกพี่ดิว เวลามีการแบบเหมือนทำตัวให้เล็กนะคะแม่จะพยายามเข้าไปนะคะ <laughs> เขาไม่ได้เข้าไม่ได้ ไปเขาทางฝุ่นก็ได้ครับผมไปทางฝุ่นก็ได้เด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปแล้ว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 ไปใส่ไปใส่ นู่นพ่ออ้วนพ่อเปาได้หยังนั่นเร็วๆ พ่อเปาได้หยังนั่นเร็วๆเร็วๆเร็วๆ ไปแม่ลูกแม่ว่า ไปถ้าแม่มีแนวกินเยอะไปเอาแนวกินมาให้แม่น้ำเร็วเร็วเร็วบักลาเร็ว <laughs> ไหนครับไหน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 อยู่ไหนครับอยู่ไหน
เร็ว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 มาพี่พี่ ครับเสียง เสียง ครับก่อนเสียงดิเอาครับ เสียง โอ้ยมาจับจมูกกัน เสียง
ครับก่อน
ครับก่อนไม่ได้กินเอาครับดูดิ
คุณไปบังไปช่วยคุณตาคุณยายเร็วๆไป
เอา
ช่วยตากับยายหน่อยเร็ว กับพ่ออ้วนเร็ว
เก็บเอาไปแม่ถือมา ถือดิ ถือมาเออ ถือมา
โอ้โหเก่งจังเลยโอ้โอ้โอ้เฮียซะเนาะ
ถือมา ถือดิสูง
โอ้โอ้ยตกตก
ถือมาทางไหนถือมาทางไหน
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยกล้ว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 ยจะร้อนแล้ว <laughs> เอาแม่รับเอาแม่
ถือ ถือดิถือ ถือ เอานี่เก็บ
แม่ แม่
เก็บ เก็บ
โอ้
โอ้ โอ้
เรียบร้อยอีกแล้วนะคะตอนนี้
เอาถือ สูง ถือมาถือมาถือถือดิถือ ถือมาไป ถือมาดิ
เอาไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
ถือ ถือ ถือเออ ถือดิ ถือมา ถือมาเออถือ
แน่แน่อย่าเหยียบอย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้อ
ถือถือมา
<laughs>
ถือมาถือ มาถือมาเออถือมา
อะไรก็จะเหยียบอย่างเดียวเลยนะคะนี่
ถือมา
เฮ้ย
ถือมาถือสูงเออ
เอาไปเก็บไปเก็บครับ
มาถือมาถือสูง
ผมจะไปเก็บที่เดิมครับ เพื่อนเอาข้างไว้ตั้งตัวเจ้าของนะ <laughs> โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกซะเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มามามาถือมาถือมา เร็วมาเร็ว พี่ ลง ไปดิ เอาลง เดี๋ยว ดีดิเดี๋ยวความ เออ เอา เดี๋ยวความ
มีเสียงตอบรับด้วยนะคะ
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว ครับรอสิครับรอสิเออครับรอสิครับเออจำ ครับรอเออ เอาครับรอกัน ครับรอสิ โอ้บอกครับรอไหมอุ้ย
นอนอ้อนเลย
อุ้ย
นอนอ่อนก็ได้ครับ
ครับรอสิครับรอสิสูงน้ำสูงอีกสูงสูง สิเออครับรอสิเออ ครับรอสิครับรอสิครับ เออครับรอสิครับรอสิ เออครับสิตัวเนาะเออไปเรียนไปพอแล้วไปทางคุณไปแล้วไปแล้วเออไปหยอดมากไป ไปแล้วไป ไปกิน ไป ถอยถอยถอย
เด็กป่วนนะคะ หาที่ป่วนครับ หาที่ป่วน
ไป เนี่ย เฮ้ยคนน่ะ โอ้ยอยู่ถูเสาเสาเอียงอยู่ เสาทั้งพุ่น ไป
ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยค่ะ คลิปนี้ขอคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ